สรุปข่าวเด่นในสัปดาห์นี้ เพื่อไม่ให้สถานีกลางไทเปเกิดช่องโหว่ในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรค การรถไฟไต้หวันทำการประชาสัมพันธ์อย่างเต็มที่ เขตตะวันออกของนครไทจงจัดกิจกรรมเทศกาลสงกรานต์สำหรับผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่เพื่อคลายความคิดถึงบ้าน ปริมาณน้ำฝนลดน้อยลงทำให้การกักเก็บน้ำไม่เพียงพอกรมทรัพยากรน้ำไต้หวันขอให้ประชาชนช่วยกันประหยัดน้ำ รัฐบาลนครไทจงจัดทำวิดีโอสอนทักษะการดูแลผู้สูงอายุสำหรับผู้อนุบาลและนายจ้างขึ้น ห้า ภาษา สวัสดีค่ะเชิญรับชมข่าว เอ็น ไอ เอ คุณทราบไหมคะว่าในนครไทจงมีจำนวนผู้อนุบาลข้ามชาติมากถึง สองหมื่นห้าพัน คน ดังนั้นทางสำนักงานแรงงานรัฐบาลนครไทจงจึงได้ตอบสนองความต้องการของนายจ้างและผู้อนุบาลข้ามชาติ โดยทางรัฐบาลนครไทจงได้เชิญพยาบาลผู้เชี่ยวชาญจากมูลนิธิสงเคราะห์ผู้สูงอายุมาอธิบายอย่างละเอียด และได้จัดทำวิดีโอสอนทักษะการดูแลผู้ป่วยขึ้นสองชุด ได้แก่การสาธิตการวางตำแหน่ง และการเอาใจใส่ในขณะผู้ป่วยขึ้นลงรถเข็น พร้อมการบรรยายเป็นภาษาจีน ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย ภาษาอินโดนีเซีย และภาษาเวียดนามรวม ห้า ภาษา เพื่อให้ผู้อนุบาลข้ามชาติสามารถรับชมและเรียนรู้ทางออนไลน์ได้ทุกที่ทุกเวลา และปฏิบัติในขั้นตอนที่ถูกต้อง เราจึงขอเชิญชวนผู้อนุบาลทุกท่านเข้ารับชมและกดเข้าไปค้นหาวิดีโอทั้งสองชุดได้ทางช่อง YouTube ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้นะคะ ฤดูร้อนของไต้หวันในปีนี้ไม่มีพายุไต้ฝุ่นพัดผ่านเข้ามา แม้ว่าจะมีฝนตกต่อเนื่องแต่ส่วนใหญ่จะตกเฉพาะบางพื้นที่เท่านั้น ส่งผลให้ปริมาณน้ำในอ่างกักเก็บน้ำลดลงมากกว่าปีก่อนๆ จากการพยากรณ์อากาศในช่วงระยะ สาม เดือนของกรมอุตุไต้หวันระบุว่าไต้หวันเริ่มเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วง แล้วโอกาสที่ฝนจะตกลดลง ซึ่งอาจจะทำให้ปริมาณน้ำในอ่างกักเก็บน้ำไม่เพียงพอ และส่งผลกระทบต่อการใช้น้ำของประชาชน ด้วยเหตุผลนี้ทางกรมทรัพยากรน้ำก็ได้มีการประชุมในการเฝ้าคอยระวังอย่างเข้มงวด และได้มีการร่วมมือกับสมาคมอนุรักษ์น้ำในการเกษตร และยังมีการจัดการควบคุมน้ำในชลประทาน รวมทั้งภาคอุตสาหกรรมด้วย ทางกรมทรัพยากรน้ำจึงขอความช่วยเหลือจากประชาชนให้ช่วยกันใช้น้ำอย่างประหยัด และช่วยลดการใช้น้ำในสิ่งที่ไม่จำเป็น ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมข่าว สัปดาห์หน้าเรากลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ